สอนวิธีใช้ในในวันนี้ไปด้วยเลยนะคะเอ่อยี่ห้อที่หมอจะแจกก็จะเป็น เอ่อยี่ห้ออะไรนะเช็ค เช็ค True สักอย่างนะคะแต่ว่าเอ่อเวลาเลือกนะคะหนึ่งคือเลือกจากร้านขายยา <laughs> อย่าไปเลือกพวกเอ่อ Shopee อะไรอย่างงี้นะคะเพราะบางบางอันมันไม่ชัวร์เนาะแล้วก็ให้ดูตรงตรงตรงอ่าตรงเนี้ยว่ามันเขียน accuracy ของ test เท่าไหร่นะคะแล้วก็ดูวันหมดอายุด้วยนะคะ อ่าเริ่มตั้งแต่การเลือกเลยเนาะ อ่าอย่างที่สองก็คืออ่าวิธีใช้นะคะอ่าในในหนึ่งกล่องเนี่ยคือเขาก็จะมีตัวตัวอ่าใส่ปัสสาวะให้แบบนี้นะคะใส่ปัสสาวะแบบนี้เนาะแล้วก็ จะมีแถบที่ test แบบนี้นะคะ อ่าเราดูก่อนเนาะก็คือว่าบางยี่ห้อเขาจะแถมแถบการตรวจการตั้งครรภ์มาด้วยนะคะให้ให้ดูก่อนว่ามันเขียนว่าอะไรถ้าเป็น แอล เอช เนี่ยมันก็จะเขียนว่าเอ่อ urine แอล เอช อย่างนี้นะคะแล้ววิธีใช้แล้วก็เหมือนการตรวจครรภ์นะคะแต่ว่ามันจะเอ่อมันจะพิเศษกว่านิดหน่อยนะคะในเรื่องของระยะเวลาเนาะวิธีใช้ง่ายมากนะคะเราก็เอ่อปัสสาวะลงถ้วยอันนี้นะคะแล้วเราก็จุ่มจุ่มแถบเนี้ยลงไปนะคะเหมือนเราจุ่มการตั้งครรภ์นี่แหละแต่เราอ่ะแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบวินาทีก็คือให้ให้ฉี่มันวิ่งเข้า strip ให้หมดนะคะ ประมาณสิบวินาทีเสร็จแล้วเนี่ยเราดึงออกมาจากฉี่นะคะแล้วเอามาพักไว้ในในที่แห้งนะคะ ทิ้งไว้เนี่ยประมาณสักหนึ่งนาทีขึ้นไปอ่ะคือของหมออ่ะหมอสิบนาทีไปเลย นะแต่ไม่ควรเกินสิบนาทีนะก็คือห้าถึงสิบนาทีไปเลยนะคะแล้วมันก็จะมี วิธีอ่านนะคะ คือหลายๆคนจะถามว่าไข่ตกหรือยังคะแบบนี้ไข่ตกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือวิธีอ่านเนี่ยเวลาเราจะดูว่าไข่ตกนะคะเราจะดูปริมาณ แอล เอช นะคะว่ามันสูงหรือยังว่ามัน peak ของ แอล เอช หรือยังถ้ามันมีการ peak ของ แอล เอช เมื่อไหร่นะคะในยี่สิบในยี่สิบสี่ชั่วโมงไข่มันจะตกนะคะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเราหมอแนะนำเนอะให้ตรวจช่วงเช้าหลังตื่นนอน ถ้าสมมุติว่าเราตรวจช่วงเช้าหลังตื่นนอนแล้วแล้วมันมันเป็นบวกนะคะเราก็เริ่มจ้าทิงจาในคืนนั้นแล้วก็คืน <laughs> คืนถัดไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้การการตรวจนะคะอ๋อมันจะไม่เหมือนการตรวจการตั้งครรภ์การตรวจการตั้งครรภ์เนี่ยถ้าขึ้นแค่จางๆก็คือท้องใช่ไหมคะถ้าไม่ขึ้นเลยคือไม่ท้องเนาะแต่อันเนี้ยไม่ใช่อันเนี้ยคือทุกคนน่ะจะมี แอล เอช อยู่แล้วให้ให้นึกนะว่าทุกคนจะมี แอล เอช อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาตรวจไปอะค่ะ มันอาจจะขึ้นเป็นขีดจางๆได้ เนาะแต่มันจะมีตัว control ให้เนาะก็คือตัวตัว control ของเขาเนี่ยคือ ถ้าจินตนาการเป็นชุดตรวจการตั้งครรภ์เนี่ยก็คือ ถ้ามันขึ้นจางๆแสดงว่าเรามี แอล เอช แต่ แอล เอช ยังสูงไม่พอไอขีดไอขีด test นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันขึ้นเข้มเท่ากับตัว control ก็คือเข้มเท่ากันเลยสีเดียวกันหรือว่าเข้มมากกว่าก็ได้นะคะแสดงว่า แอล เอช เนี่ยมันสูงมัน peak แล้วนะคะแสดงว่าเนี่ยในอีกไม่ช้าไข่จะตกแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนั้นอะถึงจะเรียกว่า ตรวจแล้วไข่ตกนะคะแต่ถ้าขึ้นจางๆหรือไม่ขึ้นเลยนะคะ อันนี้คือ ไม่ตก <laughs> โอเคนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตัว control ก็ไม่ขึ้นด้วยไม่มีอะไรขึ้นเลยแสดงว่า test นั้นเจ๊งนะคะเชื่อถือไม่ได้เนาะเพราะนั้นก็อ่าแบบนี้นะคะเพราะนั้น เรื่องการ test ไข่ตกก็มีประมาณนี้นะคะ